สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEUS Channel นะครับผมแล้วก็ยังอยู่ในเกม Slam Dunk Mobile นะ คลิปนี้จะมาเจาะลึกตัวละครคิโยตะโนบุนางะนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลย นะครับ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกในเวอร์ชั่นใช้งานจริงนะ รวมถึงจะไปเปรียบเทียบกับพวกตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดตัวนี้แบบชัดๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมนะ ผมเปิดใช้งานพรสวรรค์ไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ได้ลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ก็เป็น สิบ เกมนะครับผม แล้วก็ลองใช้งานจริงมานะครับ แล้วมันจะมันได้มันเป็นยังไงบ้าง ผมจะมาอธิบายให้ฟังกัน นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ status คร่าวๆกันก่อน นะครับ ตัวคิโยตะเนี่ยผมขอเรียกสั้นๆว่าลิงป่าละกันนะครับ ลิงป่านะ status เขาเรียกได้ว่า ไม่มีจุดเด่นอะไรที่แบบว่า ชัดๆเลยนะครับ นอกจากค่าจัมป์ นะ นอกจากค่า jump ค่า dunk ค่า layup นะครับ ก็อยู่ในก็เป็นจุดเด่นของเขาแหละนะ แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะถึงขนาดที่ว่าแบบร้อย up นะครับ ก็อยู่ในระดับ เก้าสิบ กว่า นะครับ ชูตกลางไม่ได้เลยนะ ชูตทั้งสามแบบ ชูตแบบไหนก็แล้วแต่ไม่ได้เลย นะครับผมเรียกได้ว่าชูตกลางเนี่ยแปดสิบแปด ก็อยู่ อยู่ในระดับ point guard ที่ชูตไม่ได้ครับผมนะเป็นตัวที่ชูตกลางไม่แม่น นะครับ คุมเกมน้อยนะครับไอ้ที่เด่นๆก็จะเป็นค่าจัมป์นะครับ การรบกวนก็น้อยนะครับ เรื่องชูตเนี่ยตัดไปเลยนะครับ ค่าจัมป์นะครับ ค่าจัมป์เขาสูง แล้วก็ค่าบล็อกกับ rebound เขาก็อยู่ในระดับที่พอใช้ แต่ก็ไม่ได้สูงมากแต่อยู่ในระดับที่พอใช้ นะครับ จุดเด่นของเขานะครับจะอยู่ในเรื่องของการ dunk เนี่ยแหละ dunk กับบล็อกนะครับ ผมบอกเลยนะว่าตัวนี้นะครับ dunk layup บล็อก นะครับ ได้แค่สามอย่าง นะครับ อ่ะเราไปดูพรสวรรค์กันนะ อันนี้คือผมใช้งานจริงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะมาบอกให้ฟัง กันนะครับ เรื่องการบล็อกเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้าง เก่งในเรื่องของการบล็อก เพราะว่ามีค่าจำที่สูง นะครับ มีค่าจำที่สูง แต่ว่า คือค่าจำเนี่ยมันเพิ่มให้ทั้งการบล็อกและการ rebound นะครับ แต่ว่าค่าพลังเขาว่าน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไป rebound ไม่ work แต่เขาบล็อก work นะครับ เพราะมีพรสวรรค์ส่งเสริมในการบล็อกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่าจัมป์สูงแต่ rebound ไม่ work นะครับ แต่ว่าบล็อกถือว่าค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับ เป็นเอ่อ small forward ที่เรียกได้ว่าบล็อกเก่งที่สุดเลยละกันว่าอย่างนั้น นะครับ นะด้วยความที่เขากระโดดสูงนะครับมีค่าจำที่สูงเนี่ยมันช่วยในเรื่องบล็อกยังไงนะครับมันก็คือระยะห่าง นะคือระยะห่างจากตำแหน่งที่จะบล็อกเนี่ยยิ่งกระโดดได้สูงมันก็ยิ่งห่างได้มาก นะครับอันนี้คือจุดเด่นนะครับในการบล็อกของลิงป่าของเรา นะครับ ซึ่งพรสวรรค์ในการบล็อกของเขาเนี่ย นะครับเรียกได้ว่าดีเลยนะเรียกได้ว่าดีเลยเพิ่มความสูงของการบล็อกด้วย นะครับแล้วก็ลดโอกาสในการจะไปโดนพวกตัวใหญ่ๆชนกระเด็นด้วยพวก dunk แรงๆพวกอาคางิอะไรพวกนี้ที่มัน dunk แล้วแบบ พอกระโดดขึ้นไปจะ dunk แล้วชนกระเด็นเนี่ยก็สามารถที่จะลดโอกาสในการถูกชนกระเด็นได้ด้วย นะครับผมมีท่าในการบล็อกกลับหลัง นะครับซึ่งท่านี้มันดีมากนะครับเพราะว่าเวลาบล็อกแล้วลูกบอลกระเด็นไปทางห่วงเนี่ยนั่นหมายความว่าเราที่เป็นผู้เล่นเกมรับอยู่เนี่ยนะครับซึ่งจะอยู่ใต้แป้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้บอลสูง นะครับกว่าที่จะตบออกมาข้างนอกนะครับถ้าโดยปกติแล้วเวลาเราบล็อกเนี่ย นะครับ จะตบลูกบอลออกมาข้างนอกแล้วมาวิ่งเก็บกัน นะครับแต่นี้การที่มันตบเข้าไปใกล้แป้นเนี่ยนะครับในกรณีที่เราเล่นเกมรับอยู่เนี่ยมันก็ส่งผลดีต่อทีมเรามากกว่าที่จะมีโอกาสเก็บบอลได้มากกว่า นะครับ แล้วก็เขายังมีความสามารถพอบล็อกแล้วนะครับลงมาแล้วก็ยังวิ่งเร็วขึ้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นตัวที่ต้องบอกว่าบล็อกดีเลยเป็นตัวที่บล็อกดีเลย นะ การ dribble ของเขานะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะ การ dribble ของเขาค่อนข้างดี ดีคือไม่โดนชนนะเท่าที่ผม dribble มามันจะมี dribble แบบปกติอันเนี้ย dribble dribble อันเนี้ยนะครับ dribble แบบปกติเนี่ยจากเส้นโทษนะครับ เออจากเส้นสามแต้มสามารถที่จะกดครั้งเดียวแล้วเข้าไปในระยะ dunk ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็รวดเร็วนะครับ dribble ค่อนข้างดีผมว่าดีกว่าลุคคาว่าหน่อยหนึ่งนะคือสองตัวนี้ต่างกันนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าต่างกันยังไง นะครับก็สามารถที่จะ dribble และ shoot นะครับ dribble และ shoot หรือว่า dribble แล้วจะ shoot และเอียงไปก็ shoot นะครับก็คือผู้เล่นต้องเดาแล้วนะครับว่าว่าเราจะ dribble มานะครับจะขยับขยับขยับแล้ว shoot เลยหรือขยับขยับแล้วไปซ้ายไปขวาแล้วค่อย shoot นะครับแต่ถามว่าบล็อกยากไหมก็ไม่ได้ยากมากเพราะไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะครับพอจะตามทัน นะและตัวท่าเนี้ยนะครับถ้า เขามีนี่ด้วยนะเขามีแบบ เขามีแบบอัตรา อัตราโยกหลอกเนี่ยเลี้ยงหลอกคู่แข่งอะไรเนี่ยซึ่งไม่ได้เยอะนะครับซึ่งไม่ได้เยอะผมใช้ rune ลุคว่าซึ่งเป็น rune สายสายโยกหลอกอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เคยเห็นว่าพอโยกแล้วจะมีใครล้มอะไรเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย rune จะใช้ สายคุมเกมสายโยกหลอกไม่ได้เลยนะครับต้องเป็น rune jump เลย นะ ก็สามารถชูตได้สองแบบนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการส่งเสริมการชูตกลางเข้าเป้าที่ดีนัก นะเพราะว่าเพราะว่ามันบวกให้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองชูตกลางเข้าเป้านะครับสำหรับท่านี้ นะ เรียกได้ว่าไม่ดีเลยแล้วก็ไม่ได้มีการรบกวนด้วยนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าชูตกลางต้องลุ้นน่ะ นะครับต่อให้ลุ้นแน่นก็ต้องต้องลุ้นเหมือนกันนะว่าจะลงไม่ลง นะครับ แล้วก็มีท่าในการ dip อันนี้ dip นะครับซึ่ง dip อันเนี้ยมันมันไปต่อไม่ได้นะครับมันไปต่อได้แต่ layup นะ dip แล้วก็ lay ซึ่งเป็นการ layup ที่ค่อนข้างช้านะอันเนี้ย โอกาสโดนบล็อกสูงมากใน rank สูงๆนะเพราะเพราะการ layup ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับเป็นการขึ้น layup ที่ไม่ได้เร็วมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย dip เขาไม่เหมือนลูคาว่าที่สามารถที่จะไป combo ต่อกับท่าอื่นได้มากมายนะครับเขาเป็นการ dip แล้วก็ที่สำคัญก็ dip แล้วไม่มีใครล้มด้วยนะล้มน้อยนะครับล้มน้อยอย่างที่บอกว่าค่าควบคุมเขาน้อยไม่เหมือนลูคาว่าที่ ที่ใส่ rune ควบคุมปุ๊บเนี่ยนะคือ dip dip ทิ้งแบบว่าล้มกันละเนระนาดแต่ตัวนี้ dip ไม่ค่อยล้ม นะครับ dip ไม่ค่อยล้มเลยนะเพราะฉะนั้น การ dip เขาเขาไม่ได้ช่วยหลอกศัตรูอะไรมากเท่าไหร่นะครับเราไปต่อเนื่องอะไรกันไม่ได้ นะ ก็ dip แล้วก็ dunk นะครับหรือว่า dip แล้วก็เข้าไป layup นะครับซึ่งถ้า layup ก็จะมีอัตราลบอัตราการรบกวนให้ นะแต่เอาจริงๆผมว่าท่านี้โดนบล็อกง่ายสุดแล้วนะครับ อืมมามาเราค่อยๆดูกันไปนะรับเร็ว layup นะครับผมอันนี้ก็คือเหมือน alley hook นะครับมันจะได้สองแบบนะครับก็คือแบบปกติ นะก็ขึ้นและ lay เลยกับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นแบบที่ หยุดนิดนึงนะครับก็คือดึงจังหวะไว้นิดนึงแล้วก็สลับมือ layup นะก็คล้ายๆลูกคาว่าแหละนะครับมีดึงจังหวะนะซึ่ง ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีคือ คนบล็อกต้องเดานะครับซึ่งมันมันไม่เหมือนลูคาว่าลูคาว่าเห็นรอยมาแต่ไกลมันมีเวลาคิดแต่ไอ้ตัวเนี้ยเร็วกว่าเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นการเดาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างตัดสินใจที่แบบแวบเดียวมีเวลาคิดแค่แวบเดียวนะเพราะฉะนั้นก็จะบล็อกยากกว่าลูคาว่าในเรื่องของการเข้าไป dunk นะครับแต่ตัวนี้เป็น lay นะครับ ข้อเสียคือไอ้ท่าเนี้ยกดยากผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยว่าท่าเนี้ยกดยาก นะครับ แล้วก็ต้องล่วงหน้าเลยนะครับว่า ว่าจะ dunk ว่าจะ lay แบบไหนไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนกลางอากาศได้ลูคาว่าเนี่ยยังมีเวลาคิดนะครับ คือจังหวะที่ลูคาว่ากระโดดลอยขึ้นมานิดนึงเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนใจได้ถ้าจะแบบคิดว่าจะ dunk ธรรมดาแบบลูคาว่ากระโดดลอยมานิดนึงเฮ้ยเขากระโดดบล็อกว่าเปลี่ยนใจเป็น dunk แบบสลับมือได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เรียกได้ว่ากดให้ทันมันดีกว่านะครับ กดค่อนข้างยากเลย ผมบอกเลยว่ากดค่อนข้างยากนะครับ มันสามารถที่จะยกมือขอบอลแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาได้ นะครับ แต่ว่ามันเร็วมากนะครับ ถ้าเพื่อนส่งให้เราปุ๊บเนี่ยเราจะพุ่งเข้าหาแป้นเร็วมากนะครับ ซึ่งจะทำให้เรากดเปลี่ยนมือยากมากนะครับ เรานอกจากคู่ต่อสู้ประสาทไวแล้วเราต้องประสาทไวพอสมควร แล้วก็นิ้วไวพอสมควรถึงจะใช้ท่านี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องฝึกฝนพอสมควรเลย นะครับ แล้วก็คู่คู่ต่อสู้ก็ต้องเดาแหละนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ท่าที่บล็อกยากอะไรนะ เออ มันเร็วเฉยๆ มันเป็นท่าที่บล็อกไม่ยากเลย แต่มันเร็ว ข้อดีของมันคือเร็วนะครับ ถ้าใช้ในจังหวะที่ฉวยโอกาสเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าดีเวอร์นะฮะ แต่ถ้าหากว่าใช้ตั้งใจใช้เพื่อที่จะทำแต้มเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอีกสักระยะนึงเนี่ย คนเริ่มชินท่ากันแล้วเนี่ยนะครับ จับจังหวะบล็อกกันได้เนี่ย ท่าพวกนี้เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตบกระจายแน่นอน นะครับ นะเพราะตอนนี้ก็คนก็เริ่มบล็อกกันได้แล้วนะครับ แรกๆอาจจะเพลินหน่อยนะ แต่พอคนเริ่มจับทางได้ก็โดนตบบล็อกกระจาย นะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า เป็นการฉวยโอกาสทำแต้มซะมากกว่านะครับ เป็นการฉวยโอกาสทำแต้มซะมากกว่า แล้วก็สามารถดึงจังหวะได้ นะครับ ดึงจังหวะได้ เอ่อท่านี้ผมยังไม่ได้ลองอัพมาใช้ นะครับ เพราะคิดว่าน่าจะใช้ยากพอสมควร นะ ก็เลยยังบอกไม่ได้นะครับ ว่าท่านี้มันมันดีกว่าการรับลูกและ dunk ปกติยังไง ผมไม่ก็ไม่ได้เห็นมันจะเร็วกว่าอะไรมากมาย นะครับ เพราะปกติเรารับลูกเนี่ย เรากด dunk มันก็ dunk ได้อยู่แล้ว นะครับ แต่นี้มันต้องกระโดดก่อนทีนึงเราค่อย dunk ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยอะไร นะครับ แต่น่าจะมีประโยชน์แหละ เพราะว่ามันใช้ตั้งสิบนะครับสิบการ์ดฝึกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมีการเปลี่ยนรีวิวเล็กน้อยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมันมีอะไรมากกว่าที่เขาเขาพิมพ์ไว้หรือเปล่า ที่เขาอธิบายไว้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกัน นะ dunk ผ่านบล็อกนะครับ เนี่ยก็กระโดดเข้าไป dunk เหมือนลูกเขาว่าแต่เร็วกว่า นะครับ เร็วกว่าลูกเขาว่าเร็วกว่าพี่โล้น นะครับ dunk ดื้อๆนะฮะก็ ถามว่าบล็อกยากไหม จังหวะจะไม่เหมือนพี่โล้นแล้วก็ลูคาว่า นะครับ จังหวะต้องกระโดดบล็อกเร็วกว่า แต่ถามว่าถ้าคนเล่นระดับสูงๆเนี่ยก็บล็อกไม่ยากหรอกครับท่านี้ นะเรียกได้ว่าบล็อกไม่ยากเลย นะครับ อันนี้ก็ ถอยหลังเลี้ยงบุกนะครับ แล้วก็กระโดดเร็วขึ้นหน่อยนึง นะ ก็ไม่มีอะไร นะ ถ้า step jump คิโยตะเนี่ย นะครับ ถ้ากระโดดกระโดดกระโดดลิงเนี่ยลิงกระโดดเนี่ยนะครับ อืมเป็นท่าที่ดีมาก เป็นท่าที่ดีมากและใช้ประโยชน์ได้ดีมาก คือตัวละครอื่นๆเขาจะมีท่าแบบกดแล้ววิ่งเร็วนะครับ เพิ่ม speed แต่ตัวนี้ไม่มีท่าเพิ่ม speed แต่มีท่าในการกระโดดไปข้างหน้าแทน นะครับ ซึ่งมันดียังไงนะครับ มันดีตรงที่มันสามารถที่จะกระโดดข้ามตัวละครได้ นะครับ หมายถึงมันกระโดดข้ามสกรีนได้นั่นเอง นะ อันเนี้ย แต่การใช้ก็ต้องฝึกฝนนิดนึง เพราะว่า เพราะว่ามันจะกระโดดไปในทิศข้างหน้าเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะควบคุมทิศทางและกระโดดได้นะ คือตัวละครหันหน้าไปทางไหนมันจะกระโดดไปทางนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกการใช้งานนิดนึงนะครับ แต่เรียกได้ว่าถ้าใช้งานคล่องๆนะครับ ก็เป็นท่าที่ดีนะครับ เพราะว่าเอาไว้กระโดดหลบสกรีนได้ นะฮะ ถ้าโดนสกรีนเนี่ย อันนี้กระโดดข้ามคนได้เลยนะครับ อืม อย่างเช่นตัวชูตฝั่งเขานะครับ หลบหลัง หลบหลังตัวสกรีนแล้วชูตเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครอื่นๆก็ทำอะไรไม่ได้ ติดสกรีนเข้าเข้าไปบล็อกไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยกระโดดข้ามตัวสกรีนเข้าไปบล็อกได้เลย นะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถในการกระโดด แล้วบล็อกต่อเนื่องด้วยนะฮะ แต่ถามถามว่าใช้ยากไหมมันก็ยากนะ จังหวะมันมันค่อนข้างยากเลยนะครับ เนี่ยแบบถ้าอยู่ห่างๆเนี่ยกระโดดเข้าไปนะครับ แล้วก็ jump block นะ แต่อย่างที่บอกว่ามันยากกันหนึ่งในเรื่องของจังหวะนะครับ คือกระโดดมาดึงแล้วกระโดดบล็อก จังหวะต้องแม่นด้วยนะครับ แล้วก็ทิศทางเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้การฝึกฝนพอสมควร นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าการกระโดดมันเนี่ยถ้าอัพนี่มันจะจะเสริมกลไกหลอกล่อด้วย นะครับเนี่ยเลี้ยงหลอกคู่แข่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะสามารถทำให้คู่แข่งล้มได้แหละกระโดดกระโดดเนี่ย แต่เท่าที่ผมลองมาผมก็ไม่เห็นใครจะล้มนะ <laughs> นะครับเนี่ยผมอัพแล้วแต่ผมไม่เห็นใครจะล้มจริงๆนะ เออก็แปลกดีนะครับ แล้วก็ระยะบล็อกก็มากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้บล็อกเก่ง ตัวนี้บล็อกเก่ง นะครับเนี่ยระยะบล็อกเพิ่มให้ เอ่อสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์บวกกับเขาจำเขาจำได้สูงด้วยก็คือระยะบล็อกเขาไกล ตัวเนี้ยไม่ได้บล็อกง่ายนะครับ คือ ช่วงเวลาในการบล็อกเนี่ยไม่ได้กว้างกว่าคนอื่นนะครับ แต่ระยะบล็อกบล็อกได้ไกลกว่าคนอื่น นะ อันนี้คือจุดดีในการบล็อกของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบล็อกถ้าเล่นอาคางิหรือเล่นจูนมาแล้วบล็อกบล็อก บล็อกเก่งๆเนี่ยมาเล่นตัวนี้อาจจะบล็อกไม่เก่งเพราะสไตล์การบล็อกไม่เหมือนกัน นะครับ สไตล์การบล็อกตัวนี้จะกระโดดเร็วกว่า แล้วก็บล็อกไกลกว่านะครับ แต่ว่าช่วงที่ระยะเวลาในการบล็อกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้กว้างเหมือนอาคางิแล้วก็จุน นะครับ อธิบายอย่างนี้คงจะเข้าใจ นะ แล้วก็ มีเพิ่มความสูงในการบล็อก หรือว่าถ้ากระโดดแล้วบล็อกอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเพิ่มระยะบล็อกให้ด้วย อืม ก็ แล้วก็ ulti นะครับ ulti เนี่ย มันจะเพิ่มเร็วมาก ตัวนี้ผมบอกเลย ulti เพิ่มเร็วมาก ถ้าหากว่าใช้วิธีการ dunk นะ เนี่ย เพราะว่าถ้าเนี่ยเขาเพิ่ม เพิ่ม ulti ได้เฉพาะการ dunk การ dunk แล้ว ulti เกจ ulti จะเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ถ้า dunk เขามันบล็อกง่ายไง เออ มันยากตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าอัพอัพหมดเนี่ยนะครับ แล้วพยายามหาโอกาสใช้ท่าบล็อก ท่า dunk บ่อยๆเนี่ย เกจ ulti เขาขึ้นเร็วมาก ยิ่งถ้าใช้ rune เพิ่ม ulti นะ โอ้ผมว่ารอบนึงนี่คือ ห้าหก ทีเนี่ยใช้ได้ เอาจริงๆ ถ้าเล่นเก่งๆนะ เออ อย่างน้อยๆแบบ ห้าหก ทีอาจจะเยอะไป ผมว่าสักสี่ทีอะไรเงี้ยนะครับ สี่ทีหรือเยอะๆห้าทีอะไรเงี้ย คิดว่าตัวนี้ทำได้ เพราะว่าเกจ ulti ขึ้นเร็วมาก ขึ้นอยู่กับว่าเรา dunk ได้บ่อยแค่ไหน นะครับ แต่ว่า ใช้ ulti ได้บ่อยจริง แต่เป็น ulti ที่ผมบอกได้เลยว่าเป็น ulti ที่บล็อกง่ายมาก นะครับ ulti ของตัวเนี้ยบล็อกง่ายมาก แล้วการใช้นะครับ ulti ตัวเนี้ยจะสามารถกดได้เฉพาะเส้นหลังนะครับ ในวงในวงที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ คือมีจุดที่ใช้ ulti เนี่ยน้อยกว่าตัวละครอื่นๆเลยนะครับ จะได้แค่สองจุดแค่นั้นเอง ด้านหลังนะครับ ด้านด้านเส้นหลังนะครับ นะจะกระโดดได้แค่สองจุด นะจะไม่ได้แบบกดใช้ในสนามตรงไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวนี้ตัวละครตัวนี้ไปในไปยังจุดตำแหน่งที่จะใช้ ulti ได้ปุ๊บเนี่ยคนอื่นจะรู้เลยว่าตัวนี้เตรียมใช้ ulti นะครับแล้ว ulti มันบล็อกง่าย ผมบอกเลยว่ากระโดดโม่โม่ซัวๆก็บล็อกได้นะครับ ulti ตัวนี้บล็อกง่ายมาก เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ulti ขึ้นเร็วแต่บล็อกง่าย เรียกได้ว่าผม ตั้งแต่ผมเล่นมาผมว่าตัวเนี้ย ulti บล็อกง่ายสุดแล้วจริงๆ ulti บล็อกง่ายสุดแล้วนะครับ อืมก็คือผมเล่นมาเนี่ย นะครับ ผมเล่นมาเนี่ย ผมโดนบล็อก ulti ไปสี่ห้าครั้งแล้วอะ <laughs> เออนะครับ ulti ulti ใช้ยากนะครับ ใช้ยากบล็อกบล็อก ง่ายนะ แต่ขึ้นเร็วอย่างนั้นดีกว่า นะตัวนี้ก็ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าจะให้ วิเคราะห์โดยรวมคร่าวๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวที่ทำแต้มได้หลากหลาย นะไม่ใช่ตัวทำแต้มหลักด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบกับลุคาว่านะครับการสร้างสรรค์เกมบุกเนี่ยสู้ลุคาว่าไม่ได้เลย นะครับลูคาว่าเนี่ยถ้าเข้าในไม่ได้ยิงนอกยังได้นะครับและการ dribble ของเขาสามารถที่จะต่อ combo ไปได้มากมาย นะครับสร้างสรรค์เกมบุกได้เยอะกว่า นะครับแต่ตัวเนี้ยได้เปรียบตรงที่ท่า dunk ท่าเข้าไป layup เขาเร็วมาก นะครับแต่บล็อกง่ายหมดเลยผมต้องบอกว่าเขาบล็อกง่ายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่เอาไว้ใช้แข่งได้ดีนะครับ ใช้งานกับการใช้งานเฉพาะทางหรือการเลือกจัดทีมเลือกการซ้อมมาในรูปแบบที่เฉพาะทางฉวยโอกาสในการทำแต้มตัวนี้ดีนะครับแต่ในการเล่นทั่วๆไปเนี่ยนะครับตัวนี้ไม่ได้ดีเลิศอะไรมากมาย นะครับโดนบล็อกง่ายชูดนอกไม่ได้ นะครับชูดนอกได้แหละแต่ว่ามันต้องลุ้นครับบอกเลยว่าลุ้นแน่นก็ต้องลุ้นนะครับชูดนอกไม่ได้แม่นเลยหวังพึ่งพาแบบชูดนอกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฉวยโอกาสเข้าไป layup หรือ dunk อย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเร็วท่าของเขาอะเร็วแต่บล็อกไม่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 ยาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าวงในของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ประสาทไม่ไว นะครับ ตัวนี้คือกินนิ่มเลยนะครับกินหมูสบายเลยนะครับถ้าวงในประสาทไม่ไวนะครับแต่ถ้าเจอวงในแข็งๆตัวนี้เรียกได้ว่า ง่อยนะครับง่อยรับประทานแน่นอนตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเฉพาะทางอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งความสามารถเขาอยู่ในระดับตัวปกตินะครับไม่ใช่ตัวกาชาเลยนะครับเป็นความสามารถอยู่ในระดับตัวปกติ นะไม่ได้เก่งอะไรมากมาย อืมมีส่วนไหนที่ผมยังไม่ได้พูดอีกก็น่าจะพูดมาครบแล้วนะครับ ก็น่าจุดเด่นก็คือเร็วนะครับจุดเด่นก็คือเร็วทำแต้มได้เร็วเวอร์เร็วมากพุ่งเข้าหาห่วงได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ จากเส้นโทษเนี่ยนะครับเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ยเขาสามารถทำแต้มได้ภายในวิเดียวเลย นะครับคือ คือพอเริ่มเกมใช่ไหมครับพอเริ่มเกมปุ๊บเนี่ยนะครับเขากระโดดเข้าไปเพื่อนส่งให้ปุ๊บเขาก็สามารถที่จะดังได้เลยนะครับคือภายในวิเดียวหรือไม่ถึงวิดีเนี่ยเขาถึงห่วงเลย นะเร็วมากตัวนี้นะครับ เอ่อแต่ว่าคนอย่างที่บอกนะคนเล่นต้องนิ้วไวประสาทไวนะครับไม่งั้นกดท่าเขาไม่ทันกดยากนะครับท่าเขาไม่ว่าจะเป็นท่าชูตนะครับหรือว่าจะเป็นท่า layup แบบคัชแบบสลับมือนะครับกดค่อนข้างยากนะครับกดค่อนข้างยากมาก ต้องนิ้วต้องไวนิ้วต้องไวประสาทต้องไวมากนะครับในการเล่นตัวนี้นะไม่เหมือนลูคาว่า นะครับอ่ะเรามาเปรียบเทียบกับตัวละคร เก่าๆ ตัวละครเก่าๆนะ เปรียบเทียบ status กันแบบ แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ dunk กับ layup เขาเยอะ นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นการหากินหลักอยู่แล้วในการเข้าไปทำแต้มวงในนะครับ แต่ชูตทั้งหลายแหล่เนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ชูตกลางน้อยที่สุด นะครับ แปดสิบแปด นะครับ น้อยที่สุด ในบรรดา small forward แล้วก็ shooting guard ทั้งหมด shooting guard ไม่ต้องไปพูดถึงเราเอา small forward เนี่ยแหละนะครับ น้อยที่สุดนะ น้อยกว่ามูลาซัมเมะอีกนะครับ มูราซาเมะเนี่ยสตาร์ทที่ แปดสิบหก ตัวนี้สตาร์ทที่ แปดสิบแปด นะ เหมือนจะมากกว่าแต่ว่าถ้าชูต นะครับ ถ้าชูตเขามีการรบกวนนะครับ มูราซาเมะมีการรบกวนที่ แปดสิบสาม และถ้าชูตเขามีบวกอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลิงป่าของเราการรบกวน เจ็ดสิบแปด เท่านั้น การรบกวนเรียกได้ว่าน้อยที่สุดเลยดูสิครับ เจ็ดสิบแปด ตัวอื่นเขาก็ เก้าสิบ นะ น้อยๆก็เก้า เออ แปดสิบ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ นะครับ จะมีน้อยกว่าก็น่าจะเป็นนี่แหละ พี่ดำนะ พี่ดำการรบกวน หกสิบเจ็ด เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ พวก shooting guard หลายๆตัวเนี่ยการรบกวนน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันใน small forward นะครับ ที่ที่ต้องหากินกับระยะกลางด้วยกรณีวงในเขาแน่นเนี่ยนะครับ การรบกวนเขาน้อยมาก แล้วก็ท่าชูตไม่มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลยเลย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยวิธีการเล่นจะคล้ายกับมูราซาเมะนะครับ คือฉวยโอกาสวิ่งเข้าไปทำแต้ม พุ่งเข้าไปทำแต้มอย่างรวดเร็ว นะครับ แต่ว่าชูตนอกไม่ได้นะครับ ชูตนอกเนี่ยมูราซาเมะเก่งกว่า นะครับ ชูตนอกมูราซาเมะเก่งกว่านะครับ ตัวนี้ชูตนอกชูตระยะกลางได้แย่ที่สุด นะครับ ค่าคุมเกมอันนี้ผมใส่ผิดแหละนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่ นะครับ คุมเกมเนี่ยไม่ใช่นะครับ คุมเกมรู้สึกจะแค่ เก้าสิบ เท่านั้นเอง เก้าสิบ เศษๆนะครับ สลัดตัวประกบนะครับ เก่งนะครับ ตัวนี้ไม่มีใครประกบได้แล้วครับ นะไปรอไปรอตบใต้แป้นดีกว่านะครับ fadeaway ได้นะครับ รูปแบบการทำแต้มเยอะจริงนะครับ แต่บล็อกง่ายหมดเลย นะครับ นะความยากในการบล็อกผมให้แค่ B บวกเท่านั้นนะครับ จริงๆอยากจะให้ดีเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่แต่คือข้อดีเขาคือเร็วไง เขาทำแต้มได้เร็วไง เออ เพราะฉะนั้นมันก็ยากนะครับ บล็อกมันยากตรงความเร็วเขาเนี่ยแหละนะครับ แต่ถ้าจับจังหวะดีๆนะครับ เริ่มคุ้นจังหวะกันแล้วเล่นกันบ่อยๆ ผมมองว่าตัวเนี้ยถ้า ถ้าไม่ได้ฉวยไม่ได้ฉวยโอกาสได้จริงๆ ที่จะเข้าไปทำแต้มเร็วๆเนี่ยนะครับ ก็น่าจะง่อยรับประทานโดนตบกระหน่ำเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์กับสกินเขาน้อยด้วยตอนนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับการทำแต้มก็มีเรื่องของการ dunk แค่นั้นเอง นะครับเขาเออสกินเขาจะบวกจัมป์ นะครับ แต่ว่าอันนี้พูดพูดคุยในเรื่องการทำแต้มนะครับ ก็มีแค่บวก dunk เท่านั้น นะจุดเด่นนะครับ เข้าทำแต้มวงในได้เร็วที่สุดนะครับบล็อกเก่ง กระโดดหนีสกรีนได้ อันนี้คือจุดเด่นของเขานะครับ เป็น small forward ที่บล็อกเก่ง น่าจะเก่งที่สุดแล้ว นะครับ แล้วก็สามารถกระโดดหนีสกรีนได้อะไรได้ เอ๊ะถ้ากระโดดกระโดดกบกระโดดไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ ใช้เป็นเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะตามไปเก็บบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าพอมีประโยชน์มากเลยนะครับผม นะครับ เออ มันกระโดดหนีสกรีนได้แล้วก็บล็อกเก่ง มีระยะการบล็อกที่ไกล นะครับ พอสมควรเลย นะ ขอให้ขอให้อยู่ใน เรดาร์การยิงของคู่ต่อสู้นะครับ บล็อกโดนแน่นอนถ้ากดถูกจังหวะ นะครับ จุดด้อยเขาคือ ท่าต่างๆเขากดยาก นะครับ ท่า dunk ท่า dunk เอ alley-oop alley-oop layup แบบแบบสลับมือเนี่ยกดยากบอกเลยว่ากดยากไปเล่นจริงแล้วจะรู้ว่ากดยาก นะครับ ต้องประสาทไว นะครับ หรือแม้แต่ท่า ท่า fadeaway shoot ของเขาอะนะครับ กระโดดถอยหลังและชูตของเขาอะก็ยังกดค่อนข้างยากเลยนะครับ นิ้วต้องไวนิดนึงนะครับ แต่ที่ยากสุดก็น่าจะเป็น ไอ้ layup สลับมือนั่นแหละนะครับไหนค่อนข้างยากบอกเลยถ้าเล่นเองจะรู้เลยว่ากดยาก นะครับ แล้วก็จุดด้อยที่ใหญ่ที่สุดเขาคือเป็น small forward ที่ชูตกลางไม่แม่น เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอวงในแข็งๆนะครับ ไปเจอวงในแข็งๆบอกเลยว่าตัวนี้เดือดร้อนนะครับ ไม่เหมือนลูคาว่าลูคาว่าเนี่ยสร้างสรรค์การเล่นได้เยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นในการเล่นปกติโดยทั่วไปนะ ผมมองว่าลูคาว่าใช้งานได้ดีกว่า นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีทีมที่รู้ใจนะครับ มีการเตรียมกัน นะครับ มีการส่งบอลกัน มีการฉวยโอกาสในการทำแต้มนะครับ ลิงป่าก็จะโดดเด่นขึ้นมาได้ไม่ยาก นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าครบถ้วนหรือเปล่านะ สงสัยอะไรก็สอบถามกันไว้นะ แต่ไม่รู้ผมจะตอบไหม นะ <laughs> ครับ โอเค นะ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดตัวละครไว้ให้ด้านล่าง นะครับ แล้วถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆที่ผมเปรียบเทียบตัวละคร แล้วก็บอกจุดดีจุดด้อยของตัวละครทุกตัวไว้นะครับ ก็สามารถกลับไปค้นดูได้ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ